อุ้ย ทุเรียนน่ากินจังเลย เงาะก็มี อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้245จ้า
หมอนทองเนาะ
ค่ะ
เอาเลยเอาเลยใส่ถุงกันเลย โอ้โห นี่
เงาะหวานๆก็มีนะคะ
เงาะก็มีนี่เดี๋ยวเราไปกินทุเรียนกัน245 ส่งบิลไปเก็บเงินปลายทางนะร้านเข็มขัดนะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า <laughs> นี่ ทุเรียนทุเรียนหมอนทองระยอง
โอ้
รู้ว่าเมียอยากกินก็เลยซื้อมาฝาก
โอ้ ลาบปาก
เป็นไง
โอ้
กินเลยไหม
หมอนทอง
กินเลยเหรอจัดนี่จัดเลยไง
กิน อุ้ยทำไมใจดีอ่ะ
คนเราอยู่ด้วยกันนะเรารู้ว่าเมียชอบอะไรเราก็ต้องหาให้เมีย
โอ้ยทำไมอย่างเอาใจอย่างนี้เนี่ยทำไมใจดีอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยนี่เป็นไงดูเนื้อ
หมอนทอง245ทำไรวะ
ฮะ พันใหม่พัน
หมอน
ราคา
อ๋อ
ไม่ใช่1,245เนี่ยราคาเนี่ย245เนี่ย
อ๋อ ลาปากลาปากโอ
พันหมอนทองพันหมอนทอง
้
โอ้โห
ยรักตายเลย
ไง
กินเลยนะ
เชิญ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 เต็มที่เลย
เกรงใจนะ โอ้ยทำไมใจดีอย่างนี้เนี่ย
รู้ว่าเมียชอบ
กรอบนอกนุ่มในเนื้อนี้เลยที่ฉันชอบกินรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าว คนเรามันรู้ใจกันมันอยู่ด้วยกันเนาะ
อร่อย แม่ฝนฟ้าแรงแน่เลยวันนี้
ดีฝนฟ้าแรงก็ดีได้ขายของ ตกมาทุกวัน
ขายของด้วยนะไม่ว่างแล้วนะ
เชิญเชิญตามสบายเดี๋ยวขายของเองกินเลยกินเลย อร่อยไหม
อร่อยดิ
นั่นไงเป็นไงแจ๋ว
โอ้โห สุดยอด
มีอะไรจะบอก
อะไร
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้จ่ายตังค์
ฮะ
เดี๋ยวเขามาเก็บที่ร้านบอกเขาแล้วเดี๋ยวมาเก็บกับแม่มึงแหละ
ฮะ
ไป
อ้าวไหนบอกซื้อมาให้
ก็ซื้อมาให้แต่ให้มาเก็บปลายทาง
น้าจ๊อดดิ ว่าแล้วมันแปลกๆ